สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับว่าวิธีการที่จะลดหรือขจัดปัญหาในเรื่องของตัว Plagiarism แล้วก็ตัว AI content นะครับจากคลิปที่ผ่านมา ผมได้นำเสนอว่าเมื่อเราใช้ตัว AI ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ ChatGPT นะครับในการพิมพ์ข้อความนะเมื่อพิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็เอาข้อความลงไปตรวจสอบผ่านตัว AI Content Detector นะครับสมมุตินะฮะผมใช้คำว่า the relationship between Thai and American cultures นะครับ ก็ลองดูซิว่า ChatGPT เมื่อเขียนข้อความมาแล้วลักษณะของหน้าตาของข้อความเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษา AI นะเขาก็จะเขียนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับคำสั่งที่เราใส่เข้าไปนะครับว่าเราต้องการเขาเขียนจำนวนคำจำนวนหน้ามากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้ผมใช้แบบง่ายๆ สบายๆก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทาง เมื่อเราได้ข้อความมา เราก็จะลองไปตรวจสอบนะที่ AI Content Detector นะครับ เราวางข้อความลงไปเบาๆนะครับ เราลองคลิกตรงคำว่า Analyze รอสักครู่ครับ เมื่อผลการวิเคราะห์ตอนนี้เรียบร้อยครับ ผลออกมาก็คือแน่นอนครับเป็น AI เขียน 99.9%เอาละผมมีวิธีการที่ง่ายมากกว่านั้นนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือเราจะไปอีกที่เว็บไซต์หนึ่งเพื่อขจัดปัญหาคือทั้ง Plagiarism แล้วก็ทั้งตัว AI content ซึ่งวิธีการก็ทำได้ง่าย ๆ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนนะครับสามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้ครับ เอาละครับ ผมก็จะพามาดูอีกอันหนึ่งก็คือเป็น plagiarismremover.net นะครับ ตัวนี้จะช่วยลดทั้ง plagiarism นะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของตัว AI content ผมจะลองเอาข้อความเดิมนะครับ ซึ่ง ChatGPT เขียนไว้เรียบร้อย ผมจะวางไปเบาๆครับ ในเว็บของ plagiarism remover นะครับ แล้วก็ให้เขาลอง remove ตัว plagiarism ไปก่อนครับ แล้วถามว่าคุณเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ แล้วก็ติ๊กก่อนนะครับว่า I'm not a robot ครับ รอสักครู่ครับ ผลการตรวจสอบแล้วก็การ remove ในเรื่องของตัว plagiarism ซึ่งมาจากตัว AI content นะครับ ก็จะสามารถขจัดปัญหาพวกนี้ได้ คาดว่าใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีนะครับ ขึ้นกับความเร็วของอินเทอร์เน็ต แล้วก็เนื้อหาที่เราใส่เข้าไปแล้วใช้ในการตรวจสอบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ เนื้อหาก็ยังหมุนมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมใส่เนื้อหาเยอะไปนิดนึงนะครับ ผมก็ลองเช็ค grammar ดูก่อนนะครับ เมื่อเขาเปิดมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ผมจะลองคัดลอกข้อมูลที่เขาปรับให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราจะลอง โอเคนะครับ ลองปรับก่อนนิดนึงนะฮะตรงไหนที่ขึ้นสีแดงแสดงว่า grammar ผิดใช่ไหมครับเราคลิกขวาครับทำการ copy เมื่อกี้จำได้นะครับอันนี้ 99.9% นะครับ ผมจะลบข้อมูลเดิมออก แล้วผมจะเอาข้อมูลที่มาจากตัว Grammar Checker ของเจ้า Plagiarism Remover เนี่ยนะครับ มาแทนที่นะครับ ผมก็วางไปเบาๆครับ แล้วลองกด Analyze นะครับ จาก 99.9%เหลืออยู่ 32%นะครับ เป็น AI score ซึ่งอันนี้โปรแกรมก็บอกแล้วก็ยิ้มหวานเลยนะ บอกว่าอันนี้เหมือนกับมนุษย์เขียนละ ดังนั้นเทคนิคที่ผมจะให้ก็คือ 1 ต้อง remove ตัว plagiarism 2 ก็คือในเรื่องของลดตัว AI content นะครับ วิธีการทำง่ายๆ ก็คือใช้โปรแกรมนอกจากนี้นะครับ ก็คือคนต้องมาตรวจสอบในท้ายที่สุด เมื่อตรวจสอบเสร็จก็ปรับสำนวนปรับภาษานะครับ ให้มีความนุ่มนวลและก็สอดรับกับธรรมชาติของผู้อ่าน ซึ่งเป็นมนุษย์แบบเราๆนะเพื่อให้ได้อรรถรสและก็สุนทรียะในการอ่านงานครับ ก็สำหรับวันนี้ผมแนะนำใช้ทั้ง 1 ChatGPT นะครับ 2 ก็คือใช้ AI Content Detector และ 3 คือใช้ Plagiarism Remover นะครับ ทั้ง 3 โปรแกรมช่วยกัน และท้ายที่สุดอันที่ 4 ก็คือใช้ตัวเราเนี่ยนะครับ ในการตรวจสอบเพื่อให้งานเป็นไปตามที่กำหนด แล้วก็ลด plagiarism นะครับ รวมทั้ง AI content ก็ท่านคงเอาไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ